สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับเฮียท็อปพร้อมกับเครื่องทำสเลอปี้รุ่นใหม่ของ Kitchenmall และวันนี้นะครับถ้าใครกำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจอยู่ที่จะหาเครื่องทำสเลอปี้เอาไว้ขายในตลาดนัดร้านชาบู หรือว่าบุฟเฟ่ต่างๆนะครับอยากมัดใจลูกค้านะครับด้วยเครื่องทำสเลอปี้หรือสเลอปี้เด็ดๆในร้านของคุณ ฟังคลิปนี้คลิปเดียวจะสามารถตัดสินใจได้เลยครับว่าจะเลือกรุ่นไหนที่ให้เหมาะกับธุรกิจของคุณ วันนี้นะครับเดี๋ยวเฮียจะมาลอง test แล้วก็เปรียบเทียบแต่ละรุ่นให้ดูนะครับ โดยที่เราจะใช้รุ่นสองโถของทุกโมเดลที่เรามีนะครับ ให้ดูว่าตัวเกล็ดเป็นยังไงบ้าง ระยะเวลาในการทำงานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลอง test ตัวฝาขาวดูนะครับ โดยที่จะใช้น้ำชาไทยนะครับ โถแรก แล้วโถสองจะเป็นน้ำอัดลมนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากันนะครับ และนี่คือผลลัพธ์ของเครื่องทำสเลอปี้ฝาขาวนะครับ รุ่น สิบห้า ลิตร สอง โถ ตัวเครื่องเนี่ยครับผมแนะนำว่าให้ใช้น้ำหวานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสภาพแวดล้อมครับ ค่อนข้างเย็นหรือว่าอยู่ในที่ร่ม จะให้เครื่องทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองกดออกมาให้ดู มาดูผลลัพธ์กันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวเกล็ดอะครับ จะเป็นเกล็ดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้จะใช้เวลาในการทำสเลอปี้ครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นาทีนะครับ ดีไซน์ของรุ่นฝาดำตัวนี้นะครับ จะเป็นดีไซน์ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นดีไซน์พิเศษที่จะมีตัวป้องกันลมร้อนนะครับ กระจายออกมาด้านข้าง ตัวตะแกรงเปลี่ยนทิศทางลมนะครับ สามารถสั่งทำกับ Kitchenmall ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรุ่นฝาดำนะครับ มาลอง test ดู ผมจะใช้น้ำชาไทยที่โถแรก ส่วนโถสองจะใช้น้ำอัดลมเลยนะครับ โอเค โอเค จากนั้นมาเริ่มจับเวลากันเลย และนี่คือผลลัพธ์นะครับที่ใช้เครื่องทำสเลอปี้ฝาดำรุ่น สิบสองลิตร สองโถ ตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ความหวานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และข้อดีของตัวนี้คือมันมีไฟส่องสว่างนี่นะครับ สามารถเปิดปิดได้ทำให้น้ำครับดู fresh แล้วก็ดูสดใหม่แล้วก็น่ารับประทานมากขึ้น และที่สำคัญนะครับตัวรุ่นนี้ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆตรงที่ว่าโถแรกครับสามารถปรับเป็นโหมดน้ำหวานได้ น่าจะตอบโจทย์เพราะว่ามันสามารถทำเป็นสเลอปี้ด้วยความเย็นและเร็วนะครับเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น เกล็ดน้ำแข็งของรุ่นนี้นะครับจะเป็นเกล็ดแบบเกล็ดละเอียด ตัวนี้ตั้งยอดด้วย และรุ่นฝาดำรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่นิยมในแฟรนไชส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชาบูหมูกระทะ หรือจะเป็นแฟรนไชส์ที่ขายน้ำโดยตรง รุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆครับ มาถึงตัวใหม่ล่าสุดของ Kitchenmall นะครับก็จะเป็นรุ่นดิจิตอล สิบสอง ลิตรนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น สอง โถ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ให้คอมเพรสเซอร์มาจุกๆเลย แปดร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาในการทำสเลอปี้อยู่ที่ ยี่สิบ นาทีเลยครับ ค่อนข้างไวมากๆ ตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นเกลียวปั่นมีทั้งหมด สอง เกลียวนะครับ จะมีเกลียวชุดล่างและเกลียวชุดบน ข้อดีของมันก็คือทำให้ตัวน้ำสเลอปี้ครับถูกดันออกมาด้านหน้าทำให้ไม่มีตกค้างอยู่ด้านหลัง แนะนำว่าให้ใส่อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ลิตรก่อนนะครับ จะทำความเย็นได้ดีที่สุด ตัวรุ่นดิจิตอลเนี่ยนะครับ จะทำความเย็นได้สูงสุด ศูนย์ถึงลบสามองศาเลยครับ รุ่นดิจิตอลเนี่ยครับสามารถปรับความเย็นได้ เก้า ระดับ โดยปรับอยู่ที่หน้าจอแผงควบคุมดิจิตอลที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เหมาะและก็ตอบโจทย์มากๆ กับผู้ที่ทำน้ำที่ค่อนข้างหลายรูปแบบ สามารถเลือกระดับความเย็นแล้วก็ความแข็งของตัวเกล็ดน้ำแข็งได้เลยครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเฮียจะมาลอง test นะครับ รุ่นดิจิตอลเนี่ยจะใช้ สอง น้ำ โดยโถแรกอ่ะจะใส่เป็นชาไทย โถสองอ่ะจะใช้เป็นน้ำอัดลมนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาลองดูเวลานะครับว่าจะใช้เวลาในการทำสเลอปี้กี่นาที และนี่คือผลลัพธ์ของเครื่องทำสเลอปี้รุ่นดิจิตอลนะครับ ที่ทุกคนเห็นนะฮะตัวนี้ผมใช้เวลาในการทำอ่ะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น เป็นผลลัพธ์ที่สวยงาม คือน้ำเป็นเกล็ดออกมาสวยงามมากเลยฮะ รุ่นดิจิตอลรุ่นนี้ครับสามารถปรับระดับความเย็นได้ถึง เก้า ระดับเลยนะครับ ข้อดีของการปรับได้ถึง เก้า ระดับก็คือมันสามารถใส่น้ำที่มีความหวานต่ำได้ แนะนำว่าไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สายสุขภาพต้องชอบมากๆแน่นอนเลยฮะ ตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือมันจะมีไฟส่องสว่างภายในตัวเครื่อง เวลาตอนที่เราเปิดไฟอ่ะมันทำให้น้ำอ่ะดู fresh ดูสดชื่นดูน่ารับประทานมากขึ้นครับ texture อร่อยมากเลยครับ มันคือรสชาติที่เราคุ้นเคย แต่มันอาจจะอร่อยกว่า รุ่นนี้นะครับทำให้ประหยัดไฟ เพราะว่ามันค่อนข้างเร็วมากๆเลย ตัวนี้นะครับจะตอบโจทย์กับลูกค้าที่เป็นบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะ เพราะมันสามารถเปลี่ยนสลับโหมดไปใช้โหมดน้ำหวานได้ด้วยครับ ทุกๆคนเห็นไหมครับว่าเครื่องทำสเลอปี้หน้าตามันเหมือนเหมือนกันเลย มันแตกต่างกันที่ภายใน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะให้ช่างแฟรงค์อ่ะเข้ามาให้ดูว่าภายในของตัวเครื่องอ่ะแตกต่างจากที่อื่นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับช่างแฟรงค์
สวัสดีครับ
ครับช่างฮะพอดีมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะเลยครับว่าตัวเครื่องสเลอปี้หน้าตามันคล้ายๆกันหมดเลยครับช่างมีวิธีการเลือกเครื่องทำสเลอปี้แบบไหนบ้างครับ
ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับแล้วก็ความ ระบบของมันที่อยู่ข้างในแล้วก็การจัดวางแล้วก็ความต่างของจะเป็นคอมเพรสเซอร์ประเภทลูกสูบอย่างตัวล่าสุดเนี่ยจะเป็นของโรตารี่
ครับผม อืม
ซึ่งข้อดีของโรตารี่เนี่ยประหยัดไฟกว่าทำความเย็นได้ดีกว่าแล้วก็มีเสียงเบากว่า
แล้วตัวเครื่องทำสเลอปี้ของของเราที่เป็นรุ่นดิจิตอลเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
การจัดวางข้างในครับค่อนข้างที่จะระบายอากาศได้สูงประกอบด้วยคอมเพรสเซอร์ตัวใหม่ซึ่งใช้น้ำยา อาร์ สี่ศูนย์เจ็ด ซี มันทำให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยมีประสิทธิภาพการใช้งานแล้วก็ไม่เป็นมลพิษต่ออากาศ
ช่างแฟงครับแล้วอย่างตัวคอมเพรสเซอร์ครับของรุ่นเนี่ยเป็นโรตารี่และอย่างของฝาขาวกับฝาดำเนี่ยครับเป็นคอมเพรสเซอร์อะไรแล้วก็ใช้น้ำยาอะไรบ้างฮะ
ครับ อ่าอย่างของฝาขาวกับฝาดำครับจะใช้เป็นคอมเพรสเซอร์รูปแบบกระบอกสูบ
อืม
อ่าฝาขาวเนี่ยจะใช้ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ
อันหนึ่งสี่
ส่วนฝาดำจะเป็น อาร์ สี่ศูนย์สี่ เอ ครับ
อืมแล้วอย่างการจัดวางของภายในของตัวเครื่องที่เป็นรุ่นดิจิตอลกับฝาขาวฝาดำนี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
การจัดวางข้างในอ่ะของรุ่นฝาขาวอ่ะจะแน่นกว่า
อื
อ่า
มโอเคแล้วอย่างของรุ่นดิจิตอลล่ะครับ
อ่าของรุ่นดิจิตอลนะครับจะค่อนข้างมีระยะกว้างพอแล้วก็มีพื้นที่ในการระบายเยอะ
อืม
แล้วด้วยแผงว่าแผงคอนเดนเซอร์เนี่ยค่อนข้างใหญ่กว่า ครับผม
ก็จะช่วยในการระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ทำให้เป็นสเลอปี้ได้ไวขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ช่างแฟนครับถ้าลูกค้าสั่งซื้อตัวรุ่นดิจิตอลไปอ่ะช่างว่ามันมีดียังไงบ้างฮะ
อ่าข้อแรกครับการใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่าย
อืม
อ่าการปรับความเย็นหรือว่าอะไรพวกนี้ครับอย่างรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นระบบ manual ซึ่งต้องหมุนเอาค่อนข้างยากอ่าปรับที่ปุ่มด้านหน้าได้เลยครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็พูดถึงการบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างง่ายแกะง่ายกว่าตัวเก่าแล้วก็พื้นที่ทำความสะอาดค่อนข้างเยอะ
อืม
ดูแลค่อนข้างง่ายครับผม
การจัดวางอะครับเป็นไงบ้าง
ค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่ามันมีพื้นที่ในการดูแลรักษาแล้วก็ไม่อัดจนเกินไป
อืมโอเคฮะเหมือนที่ช่างแฟรงค์พูดนะครับว่าถ้าลูกค้าสั่งซื้อรุ่นนี้ไปอ่ะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งข้อแรกคือการปรับอุณหภูมิอ่ะมันปรับที่ข้างนอกได้เลยไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆสองคือตัวเครื่องเนี่ยมีการจัดวางได้ค่อนข้าง flow ทำให้เหมือนประมาณว่า ระบายความร้อนได้ง่ายเครื่องเย็นเร็วขึ้นถัดไปก็คือช่างที่ช่างบอกว่าก็คือการบำรุงรักษาของตัวเครื่อง พื้นที่ในการดูแลมันมีค่อนข้างแบบโฟลว์ดีสามารถทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ดูแลรักษาได้ง่ายนะครับตัวแผงที่อยู่ด้านด้านด้านนี้ครับที่มันเป็นสีฟ้านี่คืออะไรครับ
เออเป็นแผงคอนเดนเซอร์ครับผมอ่าใช้สำหรับดูดอากาศภายนอกครับเข้ามาผ่านระบบความเย็น เพื่อให้มันไปกระจายข้างใน
ปกติรุ่นอื่นเนี่ยครับมันใหญ่เท่านี้ไหมครับ
ไม่ครับรุ่นนี้จะใหญ่กว่า
แสดงว่าตัวแผงคอนเดนเซอร์เนี่ยถ้ามันมีอันใหญ่ๆกว่าก็คือสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่ารุ่นอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่างแฟงครับแล้วอย่างตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
เครื่องนี้ค่อนข้างครบแล้วครับคือสำหรับการใช้งานของลูกค้าง่ายด้วยสะดวกด้วย
อืมโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณช่างแฟงมากนะครับที่มาให้ความรู้กับทุกคน
ขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณครับ สำหรับลูกค้าคนพิเศษของ Kitchenmall นะครับ ตัวเครื่องของเราอ่ะมีบริการ on-site ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบความไวในการออกไปซ่อมนอกสถานที่นะครับ และที่สำคัญนะครับเรามีบริการให้ยืมเครื่องสำรองด้วยนะครับ เวลาคุณลูกค้าส่งซ่อม หรือว่าจะต้องมีการแบบนำเข้าศูนย์เพื่อตรวจเช็คนะครับ จะได้ทำให้กิจการหรือว่าธุรกิจของลูกค้าไม่สะดุด เครื่องทำสเลอปี้ของเราแถมยังรับประกันเต็มๆอ่ะหนึ่งปี วันนี้นะฮะนอกจากรุ่น สอง โถนะครับของเรายังมีรุ่น หนึ่ง โถกับ สาม โถทุกโมเดลเลยนะครับหมวดเครื่องทำความเย็นของ Kitchenmall เยอะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจ่ายน้ำหวาน เครื่องผัดไอติม เครื่องทำ soft serve เครื่องทำ hard serve ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย